สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับเช้าวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆรายการมาให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเช็คผลการแข่งขันและอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลนัดกระชับมิตรทีมชาติกันครับ ซึ่งวันนี้มีลงอุ่นเครื่องกันไปหลายคู่ คู่แรกเป็นแอฟริกากลางเอาชนะภูฏานไปได้ หก ประตูต่อศูนย์ ต่อมาเป็นไนจีเรียเอาชนะกาน่าไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง บัลแกเรียชนะแทนซาเนียไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ มาซิโดเนียเสมอกับมอลโดวาไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และศรีลังกาเสมอกับปาปัวนิวกินีไปแบบไม่มีสกอร์ ศูนย์ศูนย์ คู่ต่อมาครับเป็นอาร์เมเนียแพ้โคโซโวไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง อาเซอร์ไบจานเอาชนะมองโกเลียไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ นอร์เวย์แพ้สาธารณรัฐเช็กไป หนึ่ง ประตูต่อสอง หมู่เกาะแฟโรชนะลิกเตนสไตน์ไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ และโรมาเนียเสมอกับไอร์แลนด์เหนือไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง คู่ต่อมาเป็นอิเควทอเรียลกินีเอาชนะกัมพูชาไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ เบอร์มิวดาชนะบรูไน สองต่อศูนย์ เนเธอร์แลนด์ถล่มเอาชนะสกอตแลนด์ไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ ฮังการีชนะตุรกี หนึ่งต่อศูนย์ และแอลเบเนียแพ้ชิลีไปศูนย์ประตูต่อสาม คู่ต่อมาเป็นอียิปต์เอาชนะนิวซีแลนด์ไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และคู่สุดท้ายเป็นโคลัมเบียเอาชนะสเปนไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูโร U ยี่สิบเอ็ด รอบคัดเลือกกันครับ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป สิบ คู่ คู่แรกเป็นเบลารุสเอาชนะกรีซไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ คู่ต่อมาเป็นอาเซอร์ไบจานแพ้อังกฤษไป หนึ่ง ประตูต่อห้า มอนเตเนโกรเสมอกับอาร์เมเนีย ศูนย์ศูนย์ แอลเบเนียเสมอฟินแลนด์ ศูนย์ศูนย์ และเยอรมนีเสมอกับโคโซโว ศูนย์ศูนย์ เช่นกันครับ คู่ต่อมาครับเป็นซานมาริโนแพ้สาธารณรัฐไอร์แลนด์ไปศูนย์ประตูต่อเจ็ด สโลวีเนียเอาชนะบอสเนียไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ อิตาลีชนะลัตเวียไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ เวลชนะลิทัวเนียไป สอง ประตูต่อหนึ่ง และลักเซมเบิร์กเสมอกับเซอร์เบียไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนยูโร U ยี่สิบเอ็ด กันครับ โดยในกลุ่ม A อันดับหนึ่งเป็นอิตาลีที่มี สิบสี่ คะแนน อันดับสองสาธารณรัฐไอร์แลนด์มี สิบสาม คะแนน อันดับสามนอร์เวย์ เก้า คะแนน อันดับสี่ลัตเวีย เจ็ด คะแนน อันดับห้าตุรกี หก คะแนน และอันดับหกเป็นซานมาริโน ซึ่งเป็นทีมเดียวในกลุ่มที่ยังไม่มีคะแนนครับ มากันที่ตารางคะแนนของกลุ่ม B ซึ่งอันดับหนึ่ง สอง และสามต่างก็มี สิบสาม คะแนนเท่ากัน ซึ่งได้แก่สเปน สกอตแลนด์ และเบลเยียม ส่วนอันดับสี่เป็นฮังการีมี เจ็ด คะแนน อันดับห้าคาซัคสถาน สาม คะแนน และอันดับหกเป็นมอลตา ซึ่งเป็นทีมเดียวที่ยังไม่มีคะแนนครับ มาต่อกันที่ตารางคะแนนของกลุ่ม C โดยอันดับหนึ่งเป็นเนเธอร์แลนด์ที่มี สิบแปด คะแนน อันดับสองจอร์เจีย สิบ คะแนน และอันดับสามเป็นสวีเดนที่มี เจ็ด คะแนนครับ มากันที่ตารางคะแนนของกลุ่ม D ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นโปแลนด์ที่มี สิบห้า คะแนน อันดับสองเยอรมนี สิบสาม คะแนน และอันดับสามเป็นบัลแกเรียที่มี เก้า คะแนนครับ มาต่อกันที่ตารางคะแนนของกลุ่ม E โดยอันดับหนึ่งเป็นสวิตเซอร์แลนด์ที่มี สิบเอ็ด คะแนน อันดับสองโรมาเนีย สิบ คะแนน และอันดับสามเป็นแอลเบเนียที่มี สิบ คะแนนครับ มาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม F ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นยูเครนที่มี สิบห้า คะแนน อันดับสองอังกฤษ สิบห้า คะแนน และอันดับสามเป็นเซอร์เบียที่มี สิบ คะแนนครับ มากันที่ตารางคะแนนของกลุ่ม G ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นโปรตุเกสที่มี สิบห้า คะแนน อันดับสองโครเอเชีย สิบสาม คะแนน และอันดับสามเป็นกรีซที่มี สิบเอ็ด คะแนนครับ มากันที่ตารางคะแนนของกลุ่ม H ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นสโลวีเนียที่มี สิบสอง คะแนน อันดับสองฝรั่งเศส เก้า คะแนน และอันดับสามออสเตรียที่มี เจ็ด คะแนนครับ และมาปิดท้ายที่ตารางคะแนนของกลุ่ม I โดยอันดับหนึ่งเป็นเวลส์ที่มี สิบเอ็ด คะแนน อันดับสองเดนมาร์ก แปด คะแนน อันดับสามเป็นไอร์แลนด์มี หก คะแนน อันดับสี่สาธารณรัฐเช็ก สอง คะแนน และอันดับห้าลิทัวเนียยังไม่มีคะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลนัดกระชับมิตรทีมชาติรุ่น ยู ยี่สิบสาม กันครับ ซึ่งวันนี้มีลงอุ่นเครื่องกันไป สอง คู่ คู่แรกเป็นมาลีเอาชนะญี่ปุ่นไปได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง และมาเลเซียเอาชนะอินเดียไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลนัดกระชับมิตรทีมชาติรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด กันครับ และผลการแข่งขันเป็นออสเตรียเสมอกับเดนมาร์กไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลนัดกระชับมิตรทีมชาติรุ่น ยู ยี่สิบ กันครับ ซึ่งวันนี้มีลงอุ่นเครื่องกันไป หนึ่ง คู่ และผลเป็นโปแลนด์แพ้อังกฤษไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ห้า ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลนัดกระชับมิตรสโมสร ซึ่งวันนี้มีลงอุ่นเครื่องกันไป หนึ่ง คู่ และผลการแข่งขันเป็น เอฟ ซี ลูเซิร์นเอาชนะ เอฟ ซี ซียงไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และมาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลไทยลีกสอง ซึ่งคืนที่ผ่านมามีลงแข่งขันกันไป หนึ่ง คู่ และผลการแข่งขันเป็นชัยนาทฮอร์นบิลเสมอกับสมุทรปราการซิตี้ไปแบบไม่มีสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกสองกันครับ ซึ่งจากผลเสมอกันในนัดล่าสุด ทำให้สมุทรปราการซิตี้เก็บเพิ่มเป็น สามสิบสี่ คะแนนและยังคงรั้งอันดับ สิบสาม ของตารางเช่นเดิม ส่วนชัยนาทฮอร์นบิลมีเพิ่มเป็น สามสิบสาม คะแนนและรั้งอันดับ สิบสี่ ของตาราง ส่วนในโซนตกชั้นเป็นเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ที่รั้งอันดับ สิบหก และมี ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับ สิบเจ็ด กระบี่ เอฟ ซี สิบเก้า คะแนน และอันดับ สิบแปด เป็นศุลกากรยูไนเต็ดที่มีเพียง สิบแปด คะแนนครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ